It's showtime!
Slasher Film หรือหนังสยองขวัญแนวไล่เชือด คือหนึ่งในรูปแบบของภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่พิสมัยการสังหารเหยื่อด้วยมีดหรืออาวุธมีคมต่างๆ ว่ากันว่ารูปแบบของการทรมานบันเทิงนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคโรงละครในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนจะกลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญของผู้กำกับอัลเฟรด ฮิชคอก เรื่องไซโค ที่ออกฉายเมื่อปี พันเก้าร้อยหกสิบ และกลายเป็นงานมาสเตอร์พีซให้กับหนังสยองรุ่นต่อมา โดยเฉพาะหนังของผู้กำกับจอห์น คาร์เพนเตอร์ เรื่องฮาโลวีน ที่ออกฉายในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนกลายเป็นสูตรสำเร็จใหม่ให้กับหนังแนวไล่เชือด และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในฆาตกรสุดคลาสสิกแห่งโลกภาพยนตร์ ตำนานฆาตกรแห่งคืนฮาโลวีน ไมเคิล ไมเยอร์ส เรื่องราวที่จะได้ฟังต่อจากนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริง เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้นในเว็บไซต์ ครีปปี้พาสต้า ดอท คอม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม The Rake ปีศาจเงาสยอง ในฤดูร้อนปี สองพันสาม ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ผู้คนต่างลือกันว่ามีผู้พบเห็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มันดูแปลกประหลาด ข่าวลือนี้ได้สร้างความน่าสนใจให้กับคนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก ก่อนที่ข้อมูลของสิ่งมีชีวิตนี้จะถูกลบไปจากโลกออนไลน์ ในปี สองพันหก มีคนพบเห็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเริ่มค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาได้รับการติดต่อจากผู้คนบางส่วนที่เคยพบเจอมัน และได้ขอบันทึกส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาด้วย จดหมายลาตาย ปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเช้าของการเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตในอีกวันของผม ขณะที่กำลังตื่นจากการนอน ในการลืมตาครั้งแรกของวัน ผมเห็นมันปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า ผมหลับตาอีกครั้ง คราวนี้เสียงของมันดังก้องอยู่ในโสตประสาทของผม เมื่อผมลืมตาอีกที สิ่งที่เห็นคือดวงตาของมันที่กำลังจ้องมองผมอยู่ ผมไม่สามารถจะนอนหลับได้อีกแล้ว และผมก็ไม่สามารถจะตื่นได้อีก ลาก่อน ปี พันแปดร้อยแปดสิบ ข้อความลึกลับที่แปลจากภาษาสเปน ผมได้สัมผัสกับเรื่องน่ากลัวที่สุดในชีวิต เห็นดวงตาของมันที่มีสีดำมืดลึกเข้าไปข้างใน มือของมันเปียกชุ่มไปด้วยเลือด ตัวของมันเต็มไปด้วยกลิ่นคาว เสียงของมัน และจากนั้นก็มีแต่ข้อความที่เขียนอย่างสเปะสปะ ไม่เป็นถ้อยคำ ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บันทึกของกะลาสี ในขณะที่ผมกำลังนอนหลับก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ปลายเท้า ผมสัมผัสได้กับทุกสิ่งของมัน และพวกเราจะต้องไม่มาที่นี่อีก พวกเราจะต้องกลับอังกฤษตามคำขอของเดอะเรก ปี สองพันหก คำให้การจากพยาน วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันสาม สามปีที่แล้ว ฉันและครอบครัวเดินทางกลับมาจากการไปเที่ยวน้ำตก ทุกคนเหนื่อยล้ากับการเดินทางที่ยาวนาน เมื่อถึงบ้านเราทุกคนเข้านอนด้วยความอ่อนแรง ในเวลาตีสี่ สามีปลุกฉัน ฉันเห็นหน้าเขาก็รู้เลยว่าเขากำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ที่ปลายเตียง มันมีรูปร่างเหมือนคน ดวงตากลวงโบ กรงเล็บที่ยาวมาก ผิวหนังสีเทา มันนิ่งเงียบสนิท ฉันเริ่มเห็นมันชัดขึ้น ฉันกับสามีมองหน้ากัน รวบรวมสติ และกำลังจะวิ่งไปที่ห้องลูกสาว แต่เหมือนว่ามันล่วงรู้จิตใจของเรา มันรีบวิ่งไปที่ห้องของคาร่า ใช้กรงเล็บพุ่งแทงไปที่ลูกสาวของฉันอย่างรวดเร็ว เล็บของมันแทงจนทะลุตัวลูกสาวของฉัน คาร่า ลูกสาวของฉันร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วมันก็วิ่งหนีไป สามีฉันได้แต่กอดลูกไว้ ส่วนตัวฉันก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่คาร่าจะสิ้นใจ เธอกระซิบบอกฉันด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า เขาคือเดอะเรก และคืนนั้นสามีของฉันก็ขับรถพุ่งลงแม่น้ำ เขาเสียชีวิตทันที ข่าวได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ตำรวจและหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจำนวนมากที่ให้ความสนใจ แต่เรื่องนี้ไม่เคยได้ตีพิมพ์และออกข่าวทางโทรทัศน์แต่อย่างใด หลายเดือนที่ฉันและลูกชาย จัสติน ต้องพักในโรงแรมที่อยู่ใกล้กับบ้านพ่อแม่ของฉัน และฉันก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน ฉันหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันและครอบครัวได้เจอ และได้พูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์เรื่องนี้เหมือนกับฉัน เขาเรียกมันว่า The Rake ฉันตั้งกล้องไว้รอบเตียง บันทึกทุกสิ่งในเวลาที่ฉันนอนหลับ ทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาสองสัปดาห์ จากนั้นฉันก็ดูวิดีโอที่ถ่ายไว้ทั้งหมด บางช่วงบางตอนภาพในวิดีโอเบลอไปบ้าง แต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจน เริ่มสัปดาห์ที่สาม ฉันตั้งกล้องไว้เหมือนเดิม และเมื่อเอามาดูในวิดีโอมีเสียงบางอย่างที่ฉันเคยได้ยินมันมาแล้ว เสียงของมันแหลมและโหยหวน มันคือเสียงของเดอะเรก บรรยากาศในวันนั้นกลับมาอีกครั้ง ฉันร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ไม่อาจช่วยลูกสาวของฉันได้ ฉันไม่เคยเห็นเดอะเรกอีกเลย ตั้งแต่มันทำลายชีวิตครอบครัวของฉัน และฉันกลัวว่าวันหนึ่ง ฉันจะตื่นมาเจอกับมันอีก อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ